สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งาน Crochet by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูจะมาสอนถักเสื้อตัวนี้ สำหรับไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมเส้นใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ยังคงเป็นไหมเส้นใหญ่อยู่ เข็มที่ใช้ก็จะเริ่มตั้งแต่เข็มเบอร์ 3/0 4/0 5/0 ตามลักษณะของด้ายที่ใช้ ถ้าใครไม่มีด้ายเส้นใหญ่ให้ใช้ด้าย2เส้นคู่ได้นะคะสำหรับเสื้อลายนี้ ลักษณะลายจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นที่โซ่8นะคะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ เมื่อได้8แล้วเราก็ทำให้มันเป็นวงกลม ดึงผ่านไปเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ โซ่4ค่ะ 2 3 4 พัน2ครั้ง แทงลงมาตรงนี้ ดึงออกทีละ2นับ1นับ2นับ3โซ่2พัน2ครั้ง ลงที่เดิม นับ1นับ2นับ3อีกครั้งหนึ่งค่ะ นับ1นับ2นับ3เมื่อเราได้2แล้วนะคะ ก็ให้โซ่2ทำเหมือนเดิม อีกครั้งหนึ่ง โซ่2ค่ะ เหมือนเดิม เราจะทำทั้งหมด8คู่นะคะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8เราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว หลังจากที่เราถักได้8คู่แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราจะจบแถวนี้กันด้วยวิธีโซ่2นะคะ นับ 1 2 3 4 แทงลงไปช่องที่4อย่างนี้แล้วก็ดึงผ่านไปเลย ก็เป็นอันจบแถวแรก นะคะ คราวนี้เราก็จะมาต่อแถวที่2นะคะแทงลงมาตรงนี้ พันขึ้นมา แล้วก็ดึงผ่านไปเลย เราจะทำให้มันอยู่ตรงกลางตรงนี้ โซ่4 1 2 3 4 พัน2ครั้งลงช่องนี้ นะคะดึงออกทีละ2เหมือนกัน โซ่2ค่ะ พัน2ครั้งลงช่องเดิม นับ1นับ2นับ3เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งลงช่องเดิม นับ1นับ2นับ3นะคะ โซ่5 1 2 3 4 5ลงนี้ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ทำเหมือนเดิมลงช่องนี้ อีกครั้งหนึ่ง โซ่2ค่ะ ลงเหมือนเดิม ช่องเดิม นะคะนับ1นับ2โซ่5 1 2 3 4 5ลงช่องนี้ โซ่5 1 2 3 4 5ทำเหมือนเดิมลงช่องนี้ นับ1นับ2โซ่2นะคะ ลงช่องเดิม นับ1นับ2โซ่5 1 2 3 4 5ลงช่องนี้ 1 2 3 4 5ถัดมาลงช่องนี้ นับ1นับ เอาใหม่เอาใหม่ โซ่2อีก2ครั้ง โซ่5ค่ะ ลงช่องนี้ โซ่5 1 2 3 4 5 1 2 3 4แล้วก็ดึงผ่านไปเลย ก็จะเป็นอันเสร็จแถวนี้นะคะ มันก็จะได้ทั้งหมด4มุม แถวต่อไป แทงลงมานี้ พันมา แล้วก็ดึงผ่าน โซ่4ค่ะ 1 2 3 4 พัน2ครั้ง โซ่2นับ1นับ2โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ลงนี้1 2 3 4 5ลงนี้ 1 2 3 4 5นับ1นับ2โซ่2ลงเหมือนเดิม ก็จะได้แบบนี้ นะคะ อันนี้ก็คือแถวนี้นั่นเอง เห็นไหม เราก็ทำวนมา4ด้าน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราได้ดอก ทำเป็นดอกเรียบร้อยแล้วนะคะครูจะสอนวิธีต่อดอก ดอกแรกก็ต้องทำให้เป็นดอกที่สมบูรณ์ก่อน ดอกที่สองเราก็จะทำให้มันสมบูรณ์แค่ข้างเดียวนะคะแล้วไอ้กลีบดอกตรงเนี้ยที่มันเป็นคู่เนี่ยเราก็ทำไว้ข้างหนึ่งแล้วก็โซ่หนึ่งไว้ หยิบตัวที่จะต่อมาเราจะต่อตรงช่วงนี้นะคะ เราจะต่อโดยวิธีโซ่หนึ่งนะแล้วก็แทงลงมาตรงนี้ พันขึ้นมา พันออกไป โซ่หนึ่ง พันสองครั้งกลับมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ นับหนึ่ง นับสองโซ่สองนะคะหนึ่งสอง กลับมานี่ โซ่สอง กลับมานี่ โซ่สอง กลับมานี่ เราจะทำสลับไปสลับมาแบบนี้ หนึ่งสอง กลับมานี่ พอมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องโซ่สองกลับมาข้างนี้กลับมาข้างนี้กันนะ พอได้สองขาแล้วโซ่หนึ่ง กลับอันนี้ โซ่หนึ่งกลับมาคืน ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะมันก็จะต่อกัน กลับมาทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ทั้งหมด3 4 5 1 2 3 4 5มาดูวิธีจบแถวกันนะคะ เราก็ทำด้านที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์แล้วมันก็จะเหลือตรงนี้ นะคะถ้าใครมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ก็จะต้องเป็นโซ่1 2 3 4 5แล้วก็นับไป1 2 3 4ลงช่องที่4 นะคะแล้วก็ แทงมานี่เก็บอีกครั้งหนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดส้นด้าย ให้เรียบร้อย นะคะลักษณะงานก็จะอย่างนี้ละ ก็จะสมบูรณ์แล้วนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะให้เราต่อออกมาเป็น2ชิ้น โดยวัดจากหน้าอก เลยมาจนถึงประมาณช่วง หน้าท้องนะคะเพราะตามแบบแล้วเสื้อตัวนี้มันจะเป็นเสื้อเอวลอยหน่อยๆ แต่ถ้าใครไม่อยากได้เอวลอยจะวัดเลยมาถึงสะโพกหรือ เลยมาถึงเอวก็ได้นะคะแล้วแต่ ตัวที่ครูโชว์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเสื้อเอวลอยฉะนั้นว่าครูก็เลยวัดจากหน้าอกจนมาถึงหน้าท้อง ให้ทำมา2ชิ้นนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราจะทำชิ้นหน้าก่อน ชิ้นหน้าของเสื้อตัวนี้มันจะเป็นคอแหลมอันดับแรกเลยหลังจากที่เราได้อย่างนี้แล้ว นะคะหลังจากที่เราได้เป็นแผ่นๆอย่างนี้แล้วให้เราถักโซ่ขึ้นมา2แถว นะคะให้เราถักโซ่ขึ้นมา2แถวโซ่ก็คือโซ่5นะคะโซ่5แต่ตรงนี้เราจะต้องตรงขอบนี้มันจะต้องเป็น10นะ ตรงขึ้นแถวเนี้ยมันจะเป็นโซ่10แล้วก็ลงมานี้ ถักโซ่5มา2แถว แล้วเราก็มาแบ่ง กึ่งกลาง หลังจากที่เราถักโซ่5 2แถวแล้วให้เรานับจำนวนช่องว่าช่องได้เท่าไหร่แล้วเราก็มาแบ่งครึ่งหนึ่งเลยเพื่อที่เราจะทำคอแหลม